สวัสดีสมาชิกครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายการใช้งานของระบบ Ban Player ครับ Ban Player ก็คือระบบที่เอาไว้หนีผู้เล่นครับ เมื่อใดก็ตามครับที่มี ผู้เล่นมาเดินอยู่รอบๆตัวของเราครับ หรือเดินเข้ามาสู่หน้าจอของเรานั้น เราก็จะทำการ หนีผู้เล่นโดยการใช้ Fly Wing หรือ Teleport ฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะเลือกใช้งานโดย Fly Wing นะครับ สำหรับท่านที่มี skill Teleport ท่านก็ อย่าลืมเอา Teleport กับ Fly Wing มาไว้ในช่อง Key Slot นะครับ ในที่นี้ครับเราก็เลือกไปที่ Ban Player แล้วมาติ๊กถูกที่ Fly Wing ครับสำหรับใช้ Fly Wing ครับ ทีนี้เราก็กำหนด key ครับที่เราเอา Fly Wing นั้นไปใส่ไว้ จากนั้นก็ทำการกด Save ครับ ทีนี้เราก็มาทำการทดสอบครับว่า ระบบ Ban Player เราสามารถใช้งานได้ไหมครับ เราก็มาทำการ Start ครับ ทีนี้ผมก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะเพื่อหาตัวละครผู้เล่นอื่นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อใดก็ตามครับ ถ้าเกิดมันเจอผู้เล่นอยู่ในบริเวณรอบๆตัวของเราครับ มันก็จะทำการ Fly Wing หนีทันทีครับ ก็เอาไว้หนีผู้เล่นอื่นครับที่เดินเข้ามาเช็คตัวละครของเราครับ สำหรับคลิปการใช้งานในการแบน Player ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ